คำสาปของตุตันคามุน ตำนานและความลึกลับจากสุสานกษัตริย์แห่งอียิปต์โบราณ หนึ่งในตำนานที่ลึกลับและน่าสนใจที่สุดที่เกี่ยวข้องกับอารยธรรมอียิปต์โบราณ คือคำสาปของตุตันคามุน ซึ่งเป็นฟาโรห์ผู้มีชื่อเสียงจากการค้นพบสุสานของพระองค์ในปี 1922 คำสาปนี้ได้กลายเป็นที่พูดถึงทั่วโลก ไม่เพียงแต่เพราะสุสานของตุตันคามุนเต็มไปด้วยสมบัติอันงดงามและเครื่องใช้ล้ำค่า แต่ยังเพราะการค้นพบนี้มาพร้อมกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากเชื่อว่ามีคำสาปจากฟาโรห์ที่คอยปกป้องสุสานจากผู้บุกรุก ตุตันคามุน หรือกษัตริย์ฟาโรห์ตุตันคามุน เป็นฟาโรห์หนุ่มที่ครองราชย์ในช่วงยุคราชวงศ์ที่ 18 ของอียิปต์โบราณ แม้ว่าพระองค์จะครองราชย์เป็นระยะเวลาสั้นๆ และเสียชีวิตในวัยเพียง 19 ปี แต่สุสานของพระองค์กลับเป็นหนึ่งในสุสานฟาโรห์ที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบในหุบผากษัตริย์ Valley of the Kings ในช่วงปลายทศวรรษที่ 19 และต้นทศวรรษที่ 20 การสำรวจค้นหาสุสานของกษัตริย์อียิปต์โบราณเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจอย่างมาก นักโบราณคดีจำนวนมากพยายามค้นหาสุสานของฟาโรห์ที่ยังไม่ถูกค้นพบ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสุสานของตุตันคามุน ฟาโรห์หนุ่มผู้ขึ้นครองบัลลังก์ในอาณาจักรใหม่ของอียิปต์โบราณ ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างสั้น และประวัติของเขายังคงเป็นปริศนาที่รอการค้นพบ อย่างไรก็ตาม การขุดค้นสุสานต่างๆ ที่หุบเขากษัตริย์ในเวลานั้นกลับไม่พบร่องรอยใดๆของตุตันคามุน นั่นทำให้การตามหาของคาร์เตอร์เป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมาก คาร์เตอร์เริ่มการค้นหาสุสานของตุตันคามุนในปีคริสต์ศักราช 1917 ด้วยการได้รับการสนับสนุนจากลอร์ด คาร์นาวอน ผู้ร่ำรวยจากอังกฤษที่มีความสนใจในโบราณคดี คาร์เตอร์ใช้เวลาหลายปีในการค้นหาและขุดค้นพื้นที่ต่างๆ ในหุบเขากษัตริย์ แต่ไม่พบสิ่งสำคัญใดๆ ที่จะชี้นำไปสู่ที่ตั้งของสุสาน จนกระทั่งในเดือนพฤศจิกายน คริสต์ศักราช 1922 คาร์เตอร์และทีมงานของเขาได้ค้นพบขั้นบันไดที่นำไปสู่ทางเข้าของสุสานที่ถูกปิดตาย และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน คริสต์ศักราช 1922 คาร์เตอร์ได้เปิดทางเข้าไปยังสุสานและพบกับภาพที่ทำให้เขาถึงกับตื่นตะลึง ข้างหลังประตูที่ถูกปิดตายอยู่นั้นคือห้องที่เต็มไปด้วยขุมทรัพย์จำนวนมาก สิ่งของที่ทำจากทองคำ เครื่องประดับแท่นบูชา รถม้า และศิลปวัตถุต่างๆ ซึ่งถูกจัดเรียงอย่างงดงามตามประเพณีการฝังศพของอียิปต์โบราณ สิ่งของเหล่านี้ไม่ได้ถูกโจรกรรมหรือทำลายเหมือนสุสานอื่นๆ ในหุบเขากษัตริย์ ทำให้สุสานของตุตันคามุนเป็นแหล่งข้อมูลที่สมบูรณ์ที่สุดในการศึกษาเกี่ยวกับวิถีชีวิตและความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณ สุสานของตุตันคามุนมีห้องหลักๆ ทั้งหมด 4 ห้อง ได้แก่ห้องเก็บสมบัติ ห้องบูชา ห้องศพ และห้องสำหรับเก็บของใช้ส่วนตัว แต่ละห้องนั้นเต็มไปด้วยสิ่งของที่สื่อถึงวิถีชีวิต และความมั่งคั่งของฟาโรห์ตุตันคามุน โดยเฉพาะห้องศพที่มีโลงศพทองคำขนาดใหญ่ที่ภายในบรรจุมัมมี่ของฟาโรห์หนุ่ม ซึ่งยังคงสภาพสมบูรณ์จนทำให้นักโบราณคดีสามารถศึกษาถึงประเพณีการมัมมี่และรายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตของเขาได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีหน้ากากทองคำที่ถูกสร้างขึ้นอย่างวิจิตรบรรจงและมีความงดงามเป็นพิเศษ ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่และอำนาจของฟาโรห์อียิปต์โบราณ นอกเหนือจากขุมทรัพย์ที่พบแล้ว การค้นพบมัมมี่ของตุตันคามุนยังเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสุขภาพและชีวิตของฟาโรห์ การตรวจสอบด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้เราทราบว่าตุตันคามุนเป็นฟาโรห์ที่มีสุขภาพไม่ดี เขามีปัญหากระดูกสันหลังคดและโรคมาลาเรีย ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิตในวัยเพียงประมาณ 19 ปี การค้นพบนี้ทำให้นักประวัติศาสตร์สามารถสร้างภาพชีวิตของฟาโรห์หนุ่มผู้ที่ต้องครองบัลลังก์ในยุคที่บ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงและความขัดแย้งภายใน แต่ความตื่นเต้นที่เกิดจากการค้นพบนี้กลับมาพร้อมกับเหตุการณ์ลึกลับที่เริ่มต้นขึ้นไม่นานหลังจากการเปิดสุสาน หลายคนเชื่อว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นผลมาจากคำสาปของฟาโรห์ ซึ่งเป็นคำสาปที่คอยปกป้องสุสานจากการถูกรบกวน ตำนานคำสาปของตุตันคามุนมาจากความเชื่อโบราณของชาวอียิปต์ที่ว่ากษัตริย์และผู้ปกครองฟาโรห์ควรได้รับการเคารพอย่างสูงสุดหลังจากสิ้นพระชนม์และการรบกวนสุสานของฟาโรห์ถือเป็นการดูหมิ่น การรบกวนนี้เชื่อว่าจะนำมาซึ่งความหายนะให้กับผู้ที่กล้าบุกรุกสุสาน หลังจากการค้นพบสุสานไม่นานลอร์ดคาร์นาวอนผู้ที่สนับสนุนการขุดค้นได้เสียชีวิตในปี 1923 ด้วยอาการปอดบวมและติดเชื้อที่มาจากการถูกยุงกัด เหตุการณ์นี้ได้กระตุ้นให้เกิดการพูดถึงคำสาปอย่างแพร่หลาย บางคนเชื่อว่าการเสียชีวิตของลอร์ดคาร์นาวอนเป็นผลมาจากการบุกรุกสุสานของตุตันคามุน ในขณะเดียวกัน เหตุการณ์ที่น่าตกใจอื่นๆ ก็เกิดขึ้นตามมา ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการขุดค้นหลายคนเริ่มประสบกับอาการป่วยและเหตุการณ์ลึกลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ ในระยะเวลาไม่กี่ปีหลังการเปิดสุสาน มีการรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตไปกว่า 10 คน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการขุดค้นสุสานของตุตันคามุน คำสาปที่ถูกอ้างถึงบ่อยที่สุดคือคำเตือนที่เขียนไว้บนกำแพงสุสานที่มีข้อความว่า ผู้ที่เข้ามารบกวนการพักผ่อนของฟาโรห์จะต้องพบกับความตายอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะไม่มีการยืนยันถึงคำจารึกนี้ในทางโบราณคดี แต่ข้อความนี้กลายเป็นส่วนสำคัญของตำนานคำสาปและถูกเล่าขานกันอย่างแพร่หลาย เหตุการณ์ลึกลับที่เกี่ยวข้องกับคำสาปนอกจากการเสียชีวิตของลอร์ดคาร์นาวอนแล้ว ยังมีเหตุการณ์ลึกลับอีกมากมายที่เกิดขึ้นกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการค้นพบสุสานของตุตันคามุน ตัวอย่างเช่น จอร์จ เจโก นักธุรกิจและเพื่อนของลอร์ดคาร์นาวอน เสียชีวิตจากอาการไข้หลังจากไปเยี่ยมชมสุสาน ฮิวส์ อีเวลีน ไว นักโบราณคดีที่เข้าร่วมการขุดค้นเสียชีวิตโดยการฆ่าตัวตายในปี 1924 โดยเขาได้ทิ้งข้อความลาตายที่กล่าวว่า ผมถูกบังคับให้ทำแบบนี้ เพราะคำสาปที่อยู่ในสุสาน ริชาร์ด เบทเทน เลขาของคาร์เตอร์ เสียชีวิตในปี 1929 ด้วยการหายใจไม่ออกอย่างลึกลับในห้องพักของเขา แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนจะพยายามอธิบายเหตุการณ์เหล่านี้ว่าเป็นเพียงความบังเอิญ แต่เหตุการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ความเชื่อในคำสาปของฟาโรห์ยังคงเป็นที่พูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าเรื่องคำสาปของฟาโรห์จะฟังดูน่ากลัวและน่าทึ่ง แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนได้พยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้จากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ นักวิจัยบางคนเสนอว่าเหตุการณ์ลึกลับ และการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการค้นพบสุสานของตุตันคามุนอาจเป็นผลมาจากการสัมผัสกับสารพิษ หรือเชื้อราที่สะสมอยู่ในสุสานปิดตายมานานหลายพันปี เมื่อสุสานของตุตันคามุนถูกเปิดออก ฝุ่น เชื้อรา หรือแบคทีเรียที่สะสมอยู่ในสุสานอาจถูกปล่อยออกมาในอากาศ และทำให้ผู้ที่เข้าสัมผัสเกิดอาการป่วย นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า เชื้อราประเภทแอสเพอร์จิลลัส Aspergillus ซึ่งสามารถเจริญเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่ชื้นและอับ อาจเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของบางคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขุดค้น อีกทฤษฎีหนึ่งคือความเครียดและความกดดันที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในสภาวะที่อันตรายและยากลำบาก ทำให้สุขภาพของผู้ที่เข้าร่วมการขุดค้นแย่ลง นอกจากนี้ การเสียชีวิตของลอร์ดคาร์นาร์วอนอาจเกิดจากอาการติดเชื้อที่ไม่เกี่ยวข้องกับคำสาป และเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ แม้ว่าตำนานคำสาปของตุตันคามุนจะเล่าถึงการเสียชีวิตของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการค้นพบสุสานของฟาโรห์ แต่คาร์เตอร์ ฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ นักโบราณคดีที่เป็นผู้นำการขุดค้นสุสาน กลับไม่ได้เสียชีวิตจากคำสาปนี้ คาร์เตอร์ยังคงมีชีวิตอยู่หลังจากการค้นพบสุสานอีกหลายปี เขาเสียชีวิตในปี 1939 ด้วยสาเหตุธรรมชาติจากโรคมะเร็งลิมโฟมา ขณะที่มีอายุ 64 ปี การเสียชีวิตของคาร์เตอร์จึงไม่สอดคล้องกับเรื่องเล่าของคำสาปที่เชื่อว่าผู้ที่เข้าไปในสุสานจะพบกับความตายอย่างรวดเร็ว การที่คาร์เตอร์ยังมีชีวิตอยู่หลายปีหลังการเปิดสุสานเป็นหนึ่งในปัจจัยที่นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยใช้เพื่อหักล้างแนวคิดเรื่องคำสาปของฟาโรห์และชี้ให้เห็นว่าคำสาปนั้นอาจเป็นเพียงความเชื่อที่เกิดจากความกลัวและความบังเอิญของเหตุการณ์ต่างๆเท่านั้น แม้จะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่คำสาปของตุตันคามุนยังคงเป็นตำนานที่ก่อให้เกิดความสนใจและความสงสัยในหมู่ผู้คนทั่วโลก ตำนานนี้ได้สร้างความรู้สึกทั้งความลึกลับและความยำเกรงต่ออารยธรรมอียิปต์โบราณ และยังคงปรากฏในสื่อและวรรณกรรมสมัยใหม่มากมาย คำสาปของฟาโรห์ยังคงถูกนำมาเล่าใหม่อย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้คนทั่วโลกยังคงหลงใหลในเรื่องราวของสุสานโบราณและคำสาปที่ซ่อนเร้นอยู่ นอกเหนือจากตำนานคำสาปที่มักถูกเล่าขาน สุสานของตุตันคามุนยังคงเป็นแหล่งความรู้ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีเกี่ยวกับอียิปต์โบราณ การค้นพบของคาร์เตอร์ได้เปิดประตูให้โลกได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และวัฒนธรรมอันงดงามของอียิปต์ในยุคโบราณ นับตั้งแต่การค้นพบสุสานในปี 1922 จนถึงปัจจุบัน สมบัติและสิ่งของต่างๆ ที่พบในสุสานได้ถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ทั่วโลก และกลายเป็นที่ดึงดูดใจของนักท่องเที่ยวและนักวิจัย ตุตันคามุนที่เคยเป็นเพียงฟาโรห์ที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในอดีต กลับกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณ อาจเป็นเพราะสุสานที่สมบูรณ์และสมบัติมากมายที่ถูกค้นพบ ซึ่งเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมและศิลปะที่เจริญรุ่งเรืองในยุคนั้น ในท้ายที่สุด แม้ว่าคำสาปของตุตันคามุนจะยังคงเป็นเรื่องที่น่าทึ่ง และเป็นหัวข้อที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนทั่วโลก แต่เมื่อมองจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และโบราณคดีแล้ว คำสาปนี้อาจเป็นเพียงเรื่องราวที่เกิดจากความบังเอิญ และการตีความของผู้คนในยุคนั้นที่เต็มไปด้วยความกลัวและความลึกลับ อย่างไรก็ตาม ตำนานคำสาปของฟาโรห์ยังคงเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่น่าหลงใหลที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ มันทำให้เราตั้งคำถามถึงความเชื่อและวัฒนธรรมของชาวอียิปต์โบราณ และเปิดโอกาสให้เราได้สำรวจโลกที่ซ่อนเร้นอยู่ในหุบผากษัตริย์ ที่ซึ่งฟาโรห์และความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมอียิปต์ยังคงมีชีวิตอยู่ในความทรงจำของโลก ยังมีอีกหลายเรื่องแปลกๆ ทั่วโลกที่รอคุณผู้ฟังอยู่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องอื่นๆนะครับ